อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights สอง ทุกคนนะครับ วันนี้โนโฮมาวันแรกเนาะ ก็ เราก็จะมาให้ดู ข้อดีหลักๆของโนโฮเนาะ โนโฮหลักๆก็คือปลดสมุดนะครับ ปลดสมุด นี่ ได้พลังโจมตีนะ ประเภทนี้ มันเป็นประเภทพิสัยไกลเนาะ เคยอธิบายไว้แล้ว ประเภทพิสัยไกลกับประเภทโจมตีเนาะ ปลด codex จะได้พลังโจมตี โอเค กับอีกอย่างหนึ่งข้อดีของโนโฮคือขัดบอสไฟฟ้านะครับ ซึ่ง เดี๋ยววันนี้จะมา test ให้ดูกันว่า โนโฮเนี่ย มีกับไม่มีคะแนนมันต่างกันยังไงเนอะเออ โอเค อย่างเรดกิลคราวที่แล้ว ผมได้ประมาณเนี่ยฮะ หมื่นหกพัน เนาะ ใช้ทีมนี้ครับ ใช้ทีมนี้เลย ทีนี้พอมา มีโนโฮปุ๊บ ณ ตอนเนี้ยผม <laughs> อยากเก็บสองตัวนี้ไว้ ก็เลยจะเอาโนโฮ ไปวิ่งแทงแทน เพราะว่าหน้าที่หลักของเขาคือขัดบอสเนาะ ส่วนอันอื่นเหมือนเดิมเนี่ย เปลี่ยนแค่ โนโฮลงแทนดี้แสงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าโอเค ส่งผลยังไงบ้างกับการขัดบอส ถ้าใครยังไม่ได้ลงนะครับ บอกไว้เลยว่าบอสเปลี่ยน skill นะ เปลี่ยนเขาเรียกอะไร เปลี่ยนท่าเนาะ เปลี่ยนท่าโจมตี และหลอดเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะวิ่งช้ากว่าเวลาเราลง raid ธรรมดาเยอะเลย เยอะมากด้วย เพราะนั้นยังไง ก็ใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆกดให้มันตรงจุดเนาะ นี่เห็นไหมฮะ บอสแต่ก่อนมันจะทุบทีเดียว นี่ทุบมือซ้ายแล้วก็มือขวา สองทีเนาะ เออ อันนี้คือท่าที่เปลี่ยนไป เนี่ยเห็นนะฮะ อันนี้ถ้าทุบขวาก่อน ถ้าทุบขวาก่อนก็เดี๋ยวทุบซ้ายต่อ นะ เห็นไหม อ่า อันนี้พ่นเว้ย โอเค พอดียัง ต้องพูดไปด้วย ต้องไอ้นี่ไปด้วยเลย ไอ้นี่นิดนึงนะฮะ ไม่เป็นไร เลยเสียสมาธิหน่อยหนึ่ง แต่ว่า ยังได้อยู่ โอเค เวลาลงเรียนนี่ค่อนข้างต้องการสมาธิสูงเนาะ จะสังเกตได้ว่าตัวที่เอามาวิ่งอะฮะ อุ๊ย จะแทบไม่ได้ทำอะไรเลย skill ก็ไม่ได้ใช้เห็นไหม อ่า ทุบสองทีนะ อ่า พ่น หอนละ โอเค เนี่ยเห็นไหมฮะ เรื่องนี้ต้องระวังเรื่องเดียวคือมัน ulti พร้อมๆกับขัดบอสเนี่ยแหละ บางทีกดไม่ติด เพราะไปติด ulti ก่อน พยายามกดคลิกหลายๆครั้งฮะ สองครั้งก็ได้ สองครั้งก็ติดแล้ว นี่ฮะ ถ้าจะหลบระยะของการทุบก็วิ่งไกลนิดนึง เนาะ เดินอ้อมๆหน่อย หลบพ้นอยู่ฮะ ไม่ใช่ไม่พ้นนะ อ้าว อันนี้เราเดินไกลบอสเกินฮะ บอสเปลี่ยนเป้าจบไปเลย เอาใหม่ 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 คราวนี้ผมอาจจะพูดนิดน้อยนิดนึงนะ ใช้สมาธิหน่อย เลทนี้นี่พลาดนิดเดียวตายเลย แต่สังเกตได้อย่างหนึ่งเห็นไหมครับว่า เวลาโนโฮจะออก skill ทีนึงหรือจะตีธรรมดาทีนึงเนี่ยลีลาเขาจะเยอะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมมันจะออก ulti ทีเนี่ยต้องเรียกไอ้นี่มาตีก่อน เป็นวิอ่ะเป็นวินาทีฮะก็จะตีได้ทีนึงอ่ะ อืม แต่ให้ดู damage เห็น damage ทางซ้ายบนไหมฮะ มาถึงโนโฮแรงสุดก่อนเลยนะ เพราะว่าด้วยค่าขัดบอสของเขานะฮะ เกือบไม่ทัน โอ้
We'll forge our own destiny!
เนี่ยเห็นไหมฮะ เมื่อกี้มัน ulti อยู่ ถ้าเรากดคลิกทีเดียวมันก็ยังติดที่หน้า ulti ตรงนี้นะ กดแล้วก็คลิกไป เราจะได้ติด สังเกตวงคราวนี้นะฮะ ค่อนข้างกว้างนะ วง ulti ของ skill ของบอส อ้าว เดินเร็ว อ๋อ ไม่ โอเค ได้อยู่ นึกว่าอยู่ห่างเกิน เวลาอยู่ห่างเกินมันจะเปลี่ยนเป้านะ ระวังด้วย เนี่ย ถ้ามันใช้ท่านี้เสร็จมันจะสะบัดหางต่อนะฮะ เนี่ย ให้ระวังนะ ถ้าบอสมันมีการเปลี่ยนไปเล็กน้อยเนาะ
We'll forge our own destiny!
เอ้า ไปเหยียบโคนอีก เฮ้ย เดินเข้าไปเฉย
We'll overcome any adversity. We'll overcome any. We'll, we'll forge our own destiny!
สังเกตว่า damage โนโฮจะน้อยนะครับ เพราะว่าเราเอามาเป็นตัว ล่อบอสเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะวิ่งตลอดตลอดเวลาเลยเห็นไหม
With unbreakable courage.
โอ้ย
We'll forge our own destiny!
เนี่ย มันค่อนข้างไกลนะเห็นไหมฮะ เวลามันทุบพื้นนะ พยายามเว้นระยะ อ่าเนี่ยฮะ ถ้ามันพ่นนี้ปุ๊บ เดี๋ยวมันจะฟาดหางต่อเห็นไหม อ่า อันนี้เป็นท่าใหม่มันนะ ต้องระวัง เป็นสเต็ปใหม่ ไม่ใช่ท่าใหม่หรอก สเต็ปใหม่
Borrow the infinite We'll, we'll forge our own destiny! We'll overcome any adversity with unbreakable courage.
อ่า ทุบพื้นสองทีนะ อ่า สังเกตไหม หนึ่ง สอง แล้วก็คอยดูท่ามันต่อ ส่วนใหญ่จะทุบเสร็จก็จะบินอย่างเงี้ยฮะ โอเค อ่า ทุบ อันนี้เราก็ลากเนี่ยหลบออกมาจากวงก็พอ เดี๋ยวมันจะหันมาตีเราต่อเห็นไหม ลากทีมออกจากวงมัน โอ้ย หลบไม่พ้น ตายแล้ว โอ้ย อุตส่าห์ทำคะแนนมาดีๆ มันเล็งใคร เล็งเช โอเค อ้าว ไม่มีตัวขัดลืม โอเค อันนี้ทดสอบคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ผมรีไปรอบนึงแล้ว เดี๋ยวค่อยรีใหม่แล้วกันนะ อ้าว มันเปลี่ยนเป้านี่ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันฮะ สังเกตว่าคะแนนดูทำง่าย ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย พอมีโนโฮมาขัดบอส เมื่อกี้เราไม่ได้ขัดสองรอบเนาะ เพราะว่ามันตายไปก่อน อ่ะ รอบหนึ่งใช่ไหม รอบสุดท้าย อ่ะ อืม ได้มากกว่าที่เคยทำได้อีก และทีนี้มีเพื่อนในกิลด์ให้ลองแบบนี้ฮะ ลองเป็นคารินแท้ง คารินแท้งนะ แล้วเอาโนโฮไปทำ damage ให้เต็มที่ เห็นเขาว่ามันทำคะแนนได้ดีกว่าเยอะเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อืมโนโฮเขามี buff อัน skill buff ความแรงในตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้น ผมจะใส่นี่แหละ ให้มัน buff ได้เยอะๆ ให้ skill ได้ไวๆเนาะ เอาคารินมาแทง อ่า เปลี่ยนแผนหน่อยนิดนึง อ่า เอาแบบพื้นฐาน ลด cooldown skill อีก อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่ามีความแตกต่างไหม เขาบอกว่าเล่นง่ายกว่ากันเยอะเลย จะลองดูกัน ทุบสองที อ่า อันนี้ลองละ สิ่งที่เราจะเสียไปจากการเอาเชออกก็คือ เนี่ยฮะ ulti มันจะไม่ ไม่บ่อยเท่านะ เดี๋ยวเรามาดู ไอ้นี่ด้วย damage ของ โนโฮว่าพอโอเค ไม่ได้เอามาเป็นตัวแท้งแล้วเนี่ย ทำ damage เต็มๆนะได้แค่ไหน โอเค อ่า ทุบสองที โห พอเป็นคารินแล้วแบบ คารินโดนเบามากเห็นไหมฮะ
We'll overcome any adversity with unbreakable courage.
เมื่อกี้โนโฮโดนทุบทีหนึ่งเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะ โอ้จริงๆถ้าเอาคารินลงมาผมแนะนำให้เอา ไอ้นี่ออกเลย
We'll overcome
ไอ้ ประดับตายเกิดนะฮะ เพราะเรามีคารินมาไอ้นี่อยู่แล้วเนาะ
We'll overcome any adversity. We'll overcome We'll forge our own destiny. With unbreakable courage. We'll forge our own destiny. We'll forge our own destiny. We'll overcome any We'll forge our own destiny.
We'll forge our own destiny. Target confirmed. Attack commencing. We'll forge our own destiny. We'll forge our own destiny. Target confirmed. Attack commencing. With unbreakable courage. We'll forge our own destiny. Target confirmed. Attack commencing. Target confirmed. Attack commencing. We'll forge our own destiny. We'll forge our own
เห็นเห็นทิศทางของคะแนนไหมฮะ โอ้เป็นอย่างที่เพื่อนผมบอกจริงนะว่าแบบ เออ พอเอาคารินลงมามันเล่นง่ายขึ้น เดี๋ยวผมจะลองแบบตั้งใจเล่นอยู่สักแป๊บหนึ่งนะฮะ มันเลยจะไม่ค่อยมีเสียงนะ อยากรู้ว่าคะแนนมันจะไปได้ถึงไหนนะ
Target confirmed. Attack commencing. We'll forge our own destiny. Target confirmed. Attack commencing. We'll forge our own destiny. We'll forge our own destiny.
โอ้กดเร็วไปนิดนึง
Target confirmed. Attack commencing. We'll overcome.
โอเค เป็นไงฮะคะแนน พุ่งไหม อ่ะ ทีนี้ผมคิดว่านี่แหละน่าจะเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพที่สุดณเวลานี้นะ ในการมาลงนี่เลย โนโฮ ณ เวลานี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นเซตลด cooldown ครับ น่าจะดีที่สุดแล้วนะ อืม เมื่อกี้ขัดบอสไม่ได้ไม่ได้ตรงจุดไม่งั้นคะแนนจะไปไกลกว่านั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ก็มีจังหวะหนึ่งเห็นไหมฮะ ที่โนโฮจู่ๆยืนไม่เดินตามเพื่อนเนาะ อืม ก็ โอเค คลิปนี้ก็จะน่าจะประมาณนี้ฮะ เอามาทดสอบให้ดูว่า เรดกิลทีมใหม่สายฟ้า คิดว่าน่าจะลงตัวที่อันนี้นะ อ่า เป็นทีมนี้นะ เป็นทีมนี้ ใครจะลองทำจัดทำจัดไอเทมตามก็ลองได้นะฮะ คะแนนเมื่อกี้ก็ ประมาณ สองหมื่น เนาะ สองหมื่น ถ้า โนโฮอัพได้มากกว่านี้ แล้วก็ เมื่อกี้ไม่พลาดน้อยกว่านี้อาจจะได้ถึง สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม ได้อยู่นะ อืม ผมคิดว่าพวกอันดับต้นๆน่าจะไปไกลเลยแหละ ก็ ถ้าสรุปแล้วควรเปิดไหม ถ้าทีมคนที่ เน้นคะแนนเรทกิลเป็นหลักนะครับ แบบช่วยกิลกิลเน้นเน้นอันดับในการทำคะแนนเนาะ เนี่ยให้มันติดท็อป สิบ ให้มันได้เงินเยอะๆ เพราะตอนนี้เงินสำคัญมากนะ <laughs> ใช้วันละสองล้านอ่ะ อืม ในการซื้อกล่องประดับอะเนาะ ก็ถ้าใครที่อยู่กิลที่เน้นพวกนั้นก็ควรมีนะฮะ โนโฮ จะเป็นตัวที่จะเพิ่มคะแนนเรทกิลให้ทั้งกิลเนาะ ถ้าทุกคนมีอ่ะ ผมว่าคะแนนน่าจะขึ้นไปไกลเลยล่ะ เออ แถมยังได้ปลดสมุดเนาะ โคเด็กสมุดด้วยเนี่ย เพิ่มพลังโจมตีเข้าไปอีก อืม มองว่า เปิดดีนะครับ สำหรับคนที่ถามเข้ามา คิดเปิดดีไหม เปิดดีครับ มีทรัพยากรเปิดเลย นะ ส่วนคนที่ถามว่าเอาไปลง arena ได้ไหม ลงไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ไต่เลยช่วงนี้ผม เนี่ย โอ้ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรยังไงมาเม้นไว้ใต้ ใต้คลิปก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบทดลองให้ดู เนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ติดตามไว้ด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาด การทดสอบอะไรใหม่ๆนะ โอเค วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ